ปึ๊บ หนีมหนีมหนีมโอ้ยหนีมหนีมไอ้หนีมหนีโอ้ย เฮ้ยหนีม ไอ้หนีม สวัสดีครับผมยอด Gluta Story นี่ก็คือส้ม Gluta Story นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวน
กินเดอร์การ์เด้นนครปฐม
วันนี้เราจะพาหมามาใช้ชีวิตในสวนหนึ่งวันซึ่งวันนี้เราก็จะมี mission มาด้วยนะครับเราจะหาผลไม้ที่มีพรีไบโอติกส้มเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสวนอะไรอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ อยากมีที่
อยากมีบ้านสวนเราก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นเรามาลองมาใช้ชีวิตจำลองเป็นชาวสวนสักวันดูดิอยู่กับหมาเก็บผักผลไม้นะครับแล้วก็มากินกันสดๆดูหมาเขาจะชอบหรือเปล่าเราจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดูหนิมไม่มาทำงานกัน
กำลังจะขี้
อู้อู้อีกอะ จุดแรกที่เราจะไปนะครับก็คือสวนมะพร้าวเราจะลองไปเก็บมะพร้าวกันสดๆนะครับด้วยเรือลำนี้นะครับลำขึ้นได้ไหม ลำโอ้
มากินปะ
อุปกรณ์สำคัญของเรานะครับ ตะกร้าเก็บผลไม้พังโอ้พังพังพัง
ลูกชิ้นชิ้นขา
กินไม่โดด
เออชิ้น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 
ว้าชิด
ชิ้นชิ้น
โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวจะตกน้ำแล้วนะ ขออย่างเดียวนะหนีมันจะโดดน้ำเออมา เสียวอย่างเดียวไอ้ไม้คัดเนี่ยฟาดหัวตากล้อง ช่วงนี้มะพร้าวใบยาวนะครับก็จะเนี่ย
โอ้ยชิวสายเที่ยวอีกแล้ว
ต้มทำไมเราถึงมาสวนนี่อ่ะ
จากกับเจ้าของสวน เคยรับเลี้ยงหมาเราไปไปด้วย
พูดง่ายๆว่าก็คือเป็นบ้านของแฟนเพจที่รับเลี้ยงหมาเราไปเนาะ
กระโดดเข้าสวนเลยอย่างแรก
ชิ้น ไม่โดดนะลูกเราจะมา slow life กันวันนี้เราไม่ speed life นะโอ้ยผายยากจัง เออ ดูหนิมทำอะไรอ่ะ เอาคอพิง
นิม
โอเคครับตอนนี้เราเหมือนจะเจอทลายมะพร้าวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะขอจิกพี่เขาสักลูกสองลูก นี่อ่ะลูกนี้เลยเราเจอทลายที่น่าสนใจ บอกตรงๆว่าทุลักทุเลมากคือหมามันก็จะโดดลงอ่ะเราก็ต้องคอยห้ามไว้
เอ้ย
จับไว้อยู่ ลามเดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ชิด
หนึ่งลูกได้แล้ว
มานั่งมาหาแม่
ส้มรับส้มรับ ปึ๊บ
อ๋อ เอายัง
อ้าวอ้าวขอโทษขอโทษกูตาขอโทษขอโทษขอโทษ ไปไป
โอ้ยหนีมหนีมหนีม
โอ้ยหนีมหนีมหนีม รองเท้ารองเท้าไปไหนวะ ไอ้หนิมหนี โอ้ย เฮ้ยหนิม ไอ้หนิม หนิมเดี๋ยวเหนื่อยลูกหนิมหยุดก่อนไงนะไงพ่อบอกแล้วหยุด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 ก่อนโอ้ยขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือโอเค ไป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  โอ้ย ไอ เออ
กางขา
เออเราได้มะพร้าวแล้วเราเปลี่ยน เราไปที่อื่นกัน
ดูหน้าพี่ยอดดิ
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
คือเป็นชาวสวนอะไม่วุ่นวายเว้ยแต่เป็นชาวสวนที่เลี้ยงหมาวุ่นวายมาก หมดกัน reference mood เกาหลีเกาหลีตั้งกล้องนิ่งๆเฮ้ยหนีไปอีกแล้ว
แล้วทำไมมันกลับมาง่ายจังอะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับกลับแล้วเราได้มะพร้าวมาสามลูกวิธีการกลับของเรือนะครับก็คือกลับหลังหัน ก็จะกลายเป็นเรือยูเทิร์นแล้วนะครับ อะไรวะไอชิ้นมองแล้ว
ไอชิ้น เฮ้ยน่ารักอะ
ไอเอียงคอเอียงคอด้วยแหมรู้จังหวะกล้องพอเห็นกล้องปุ๊บจะเป็นเอียงคอแบ๊วแบ๊ว
ดูดิ เรียงกันเลยอ่ะสามตัว โอ้โห
โอ้โอ้
ต้าพี่ต้าก็ happy ใช่ไหมแล้วหน้าพี่ต้าเป็นอะไรมา
หน้ากูต้าโดนไม้พายฟาดมา <laughs> ทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเก็บผลไม้อย่างเดียวแต่ว่าเราจะมาเลือกเก็บผลไม้ที่มีพรีไบโอติกด้วย
แล้วทำไมต้องมีอ่ะ
ก็เพราะว่าฮิลเขามีไงง้อเขาไม่เนียน <laughs> ทุกคนนี่คือ Hill's Sensitive Stomach and Skin สูตรนี้สูตรเดียวมีคุณประโยชน์สองทาง คือบำรุงผิวหนังและทางเดินอาหารได้ในตัวครับ เพราะ Hill's Sensitive Stomach and Skin มีวิตามิน E และโอเมก้าหก ช่วยให้ขนสวยเงางาม เสริมการดูแลให้ผิวแข็งแรง และยังมีพรีไบโอติกที่เรากำลังตามหาอยู่นี่ไง เสริมการทำงานให้จุลินทรีย์ชนิดดี ปรับสมดุลลำไส้ ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น และแข็งแรงขึ้น ช่วยให้ขับถ่ายดี อึเป็นก้อน เก็บก็ง่าย นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามิน ซี แอนด์ อี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีโปรตีนคุณภาพสูง ย่อยง่าย เหมาะกับทางเดินอาหารที่บอบบางของสุนัข Hill's Sensitive Stomach and Skin จึงดูแลทั้งสองทางในสูตรเดียว ทั้งช่วยบำรุงผิวหนังให้แข็งแรง ขนสวย และดูแลทางเดินอาหารอีกด้วยครับ มีสองสูตรสำหรับหมาเล็กแล้วก็หมาใหญ่ ไม่ว่าจะขนสั้นหรือขนยาวก็กินได้เหมือนกัน หาซื้อได้แล้วที่เพ t ช็อปชั้นนำทั่วไป และช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ได้เลยครับ Hill's Sensitive Stomach and Skin ตอนแรกบอกจะขึ้นพี่เขามาชี้บอกว่าข้างหน้ามีกล้วยน้ำว้านะคะโอ้โหดีใจได้ไปไปเลยครับแต่ต้องพายเรือไปนะคะ <laughs> ไปเก็บกล้วยต่อด้วยการพายเรือไปต่อนะครับช่วยทำให้เป็น โอ้ยนกยุงรับหน่อยไปพักก่อนก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้สนิม ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวให้หนิมจะได้พักด้วยเผื่อนางเครียดนี่ชิ้นชิ้นโอ้หมามันนั่งนิ่งๆกันได้ไหมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมะม่วงให้หนิมชอบปะ
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาครับซึ่งมันเป็นของโปรดสนิม
เฮ้ยมันมะม่วงเบามันไม่ได้หากินง่ายๆนะพี่ออสมันเป็นมะม่วงของแบบทางภาคใต้หรือแบบเป็นต้องเป็นร้านที่แบบเขาแบบเอามาขายอะไรอย่างเงี้ย
นี่เราเทียบท่าจอดเลยนี่หู
เนี่ยพวกเนี้ยกินได้อันนี้มันยังจิ๋วไป
อ่ะไปไปดิ นี่นะครับแม่ลูกเขาก็นั่งอยู่ด้วยกัน
นี่ได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันต้องหมาเปรี้ยวปากไม่ใช่คน
กินได้ไหม ดมดม
ถ้าเกิดสนิมเห็นนะ
อืมน้ำลายไหล
กล้วยอยู่ไหนอีกนานไหมทำไมเราไม่เดินไป
นี่นะครับน้องหนิม
ไม่ต้องเลย นั่งเรือก็กระโดดลง
พี่ออส
ฮะ
ช่วยกันด้วยมันมา
เออนั่นแหละเลี้ยงหมาไปเดี๋ยวพี่พายเรือให้นี่แหละชีวิตคนสวนก็ได้อย่างนี้แหละ
กอลลั่มหน้าไปโดนอะไรเหมือนพี่ต้าเลย
ซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมเป่าบุญจิน ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนเลื่อมใส
โดนใบพาย <laughs> ไหนอะกล้วยอะ ส้มเราจะเป็นคนสวนได้จริงเหรอวะ
ได้ถ้าไม่มี ด้วยอ่ะ
กูต้า ทำอะไร
บ๊ายบาย
เอ้า
อ๋อหมู
ไปกันหมดแล้วหมากูต้าหาพ่อเร็ว มาแล้วมาแล้วเห็นไหมครับเป็นเห็นไหมเป็นลูกสาวคนเดียวที่แบบพูดรู้เรื่องที่สุดมาเร็วมาเร็วเห็นไหมเห็นไหม
ก็บอกแล้วไว้เจียวฟัง
ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยสัญญา จะรักกันไว้ให้มัน
แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะทำไหม
มาเร็ว ดื้อว่ะ
ไปไม่ได้แล้ว
<laughs> ว่าหนึ่งสองฮึบเออนั่นแหละขึ้นมาปึ๊บ ดูสภาพผมดิทุกคน
ใครเขาให้ใส่ชุดนี้มาทำสวนตอนนี้เป็นไงบ้างได้กล้วยหรือยัง
ไม่ได้ ไม่เอาแล้ว
งอแงว่ะ ดูหน้าดิ
พี่เขาแกล้งอ่ะเขาให้พาย
เขาไม่แก้
เขาให้มาฝั่งที่ต้นกล้วยมันสูงอ่ะ เออเนี่ยให้ตุนมันช่วยพายมันไปไงตอนที่ส้มช่วยพายมันไม่ไปเนี่ยเห็นไหม
อ้าวผิดอีกปลาด้วยโกโปรเลย
อ่ะล้อเล่งนะ
แหม
โอ้ย
<laughs> พี่อะ
นี่เหรอเอากล้วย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 แค่นี้กำลังเล็กๆน่ารักพอพอเบรก
บอกใคร
ตอนนี้นะครับนี่ครับเจอกล้วย
พี่ยอดอย่าปล่อยเขา
นี่กล้วยหอมของเรานะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะมีพรีไบโอติกหรือเปล่า
โหลูกใหญ่มากถ้าเทียบกับนิ้วนะดูดิยังมันนั่งบนเอวเขานะเนี่ย
<laughs> เออจริงด้วยว่ะพี่นึกว่านั่งบนเก้าอี้
ไม่มันนั่งบนเอวเขา
ตอนนี้หมาก็อยากขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรา move on กันได้ละจากคลองนะครับล่ำขึ้นล่ำขึ้น
ได้
เออโอ้โหดูสภาพอึบ โอ้โหชิ้นชิ้นมา โอเคเก่งมากและนี่คือผลผลิต จากเรานะครับเรียกว่าผลผลิตได้เต็มปากของเขาแท้
จากเราเหรอ
ไปเราไปอีกจุดต่อไปกันจะมีอะไรให้เก็บบ้างโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันบ้างจุดแรกเลยผักปังใครเคยกินผักปังบ้างปกติผมจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกินผักยายก็จะเป็นคนต้มผักอันนี้ให้กินแล้วผมก็กินมันได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นผักที่ไม่ขมอ่ะ
มะเขือเปราะ อุ้ยสีสวยมากเลยอะ พริกหยวก ไม่ได้
นี่นะครับดอกแครเมื่อก่อนเก็บให้แม่บ่อยเวลาแม่จะแกงส้มนะครับ
เวลาเด็ดเราต้องเลือก ที่เป็นดอกเนี่ย
ดอกแบบเป็นเขี้ยวเหมือนเขี้ยวเวลามันเป็นเขี้ยวมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ผ่านโอเคไม่ผ่านทุกคนครับตอนนี้เจอมะละกอนานๆทีจะเห็นลูกสุกนะเดี๋ยวเราก็จะลองเก็บลูกนี้ดูนะครับผม
แตกนานเลยนะพี่ร้อน พี่ร้อนไม่รอด
ตอนเด็กๆมันต้องไหวดิวะ อึ๊บ แล้วก็ปิด อ่าได้แล้วนี่นะครับมะละกอลูกเล็กน่ารักนะครับมะละกอเรา
ดอกชมจันทร์
อะไรอ่ะ มันกินได้เหรอ
ต้มลวกอ่ะแล้วก็กินกับน้ำพริกกระถิน
เก็บหมดทุกอย่าง
คือ
สภาพทรงก็ไม่เบาเนี่ยลอยนี่นี่ครับโปรดิวเซอร์รายการวัตถุดิบมาเอง
นี่เราต้องเก็บยอดอ่อนๆถ้าเป็นเม็ดกระถินก็จะไปกินกับส้มตำ
และตอนนี้
มันมาอีกแล้ว
ไอตัวจี๊ดของเราก็กลับมาแล้วโอ้ยเฮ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 ้ย หนี
โดดลงน้ำยูนิคอร์นเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงพ่อบอกแล้วให้หยุด หาอะไรหาปลาเหรอ
เฮ้ยพอแล้วลูก
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงลึกลึกลึก
มันไม่รู้ว่าเป็นคน
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปไที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ยังต้องไป
หมดกัน เละหมด ผักก็ไม่ได้เก็บผลไม้ก็ไม่ได้เก็บ แถมต้องมาเก็บหมายังไม่รู้ตัวอีกว่าโดนด่า เชนไหนดูหน้าหน่อยคีน โอ้โหสภาพชิ้นก็ไม่เบานะเอาจริงๆอ่ะตอนนี้เราเจอ มะม่วงครับเดี๋ยวเราจะสอยเพิ่ม โอ้ยมะม่วงของโปรดสนิมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วโอ้ ลูกมันเริ่มเลย ชิ้นทำอะไรพ่อเห็นนะ หาปลาเหรอ เอาตกน้ำ ลูกกระตาอยู่ไหนก่อนจะมองเห็นไหมนะฮะนี่ครับลูกชิ้นหมาฟุ้งฟิ้งของเราโอ้ยดำน้ำด้วย หมดกันหมาฟุ้งฟิ้งของกูดูสภาพผมตอนนี้ดิ ดู ต้องมาคอยจับหมานะครับแต่ตอนนี้เราก็ได้พวกผักผลไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่มีพรีไบโอติกแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูด้วยครับว่าอันไหนที่หมากินได้ด้วยเนาะ เราก็จะให้หมาลองชิมดู mission ของเราคือมาหาผลไม้พรีไบโอติกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปิดดูว่าอาหารที่มีพรีไบโอติกอ่ะมีอะไรบ้างอันแรกหอมหัวใหญ่
ไม่มี
อันที่สองถั่ว
ไม่มี
ธัญพืช
มีแต่ว่าไม่ได้เก็บมา
กระเทียม
ไม่มี
หน่อไม้ฝรั่ง
ไม่มี
กล้วย
มีนี่ไง
มีอย่างเดียววันนี้ที่เราหาผลไม้มาทั้งหมดก็มีกล้วยอย่างเดียวที่มีพรีไบโอติกนะครับผมแต่ว่าเราจะมาดูว่าวันนี้เราเก็บมีอะไรบ้าง
มะพร้าวน้ำหอม
กับพื้นไม่ได้ไง กับพื้นไม่ได้ไง
มะละกอ มีมะม่วง
กล้วย
โอเค
มะม่วงเบา
มะเขือ
ผักปังปัง ตกใจเหรอ ขอโทษขอโทษชะอมถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งก็คือชะคาย แฮ่
หนิม
อันนี้พริกหยวก ไม่เล่นแล้วไม่เล่นไม่มีแล้วอาหารที่มีพรีไบโอติกเราก็จะมากินโชว์เลยครับผม เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าหมาตัวไหนจะกินกล้วยที่มีพรีไบโอติกบ้าง สนิมกินไหมคะ เฮ้ยกินจริงปะเนี่ยจุ๊บกันจุ๊บกัน เข้ามือหน่อยค่ะโอ้โหอย่างเงี้ยน่ารักอ่า เฮ้ยกินด้วยเหรอ เฮ้ยกินกล้วยด้วยกินผลไม้ทุกอันเป็นหมาชีวจิตล่ำล่ำกินกล้วยไหม โอ้แต่สิ่งที่สนิมชอบที่สุดนะครับ
กลิ่นช่างหอมเย้ายวนชวนใจ
ไงยังไง สนิมกินมะม่วงไหม โอ้โหของโปรด I love ฟังเสียงนะครับคุณผู้ชม กินได้แบบเป็นลูกๆบอกได้เลยครับสนิม เป็นสาวแซ่บ เราจะลอง เฉาะกินสดๆดูนะครับ ว่ามะพร้าวสดจากสวนเนี่ยจะรสชาติเหมือนที่เขาขายกันตามตลาดไทยเปล่า
อุ้ย พี่ฮอ
โอ
อุ้ย้ อุ้ยเนื้อดีมากอะ
เนื้ออย่างนี้โคตรชอบอ่ะ วุ้นๆน่ะบางๆวุ้นเอออย่างเงี้ย
เจลลี่เจลลี่เจลลี่
ขออนุญาตนะครับ
ล้างหน้า
เดี๋ยวไม่ดีนะ
หืออะไร
เจ้าของมองอยู่ต้ม <laughs>
<laughs>
เฮ้ยมันจะเข้าหน้าปะนะส้ม
นี่ไงเสร็จแล้ว
ฝันหน้าเอาไว้นะครูต้า ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ครูต้านี่ถ้าสังเกตจะเห็นนะครับว่าวิธีการเขาจะฉลาดกว่าสนิมหน่อยนึง เขาจะเอามือเอามือใช้นี่เห็นไหมใช้มือ
หมุนหมุนฝั่งเปลี่ยน
เพราะว่าเขาเคยเป็นหมาจรมาก่อนไงครับ ส่วนไอ้นี่มันมือเอาไว้ค้ำตัวเอง <laughs> อันนี้ก็เป็นการกินมะพร้าวครั้งแรกของสนิมนะครับผม ขอหน่อย ขอได้ไหม โอ้โหสั่นเหมือนรถเข้าเกียร์เลย นี่คือฝีมือของกูต้านะครับ โอ้โหเหมือนเครื่องขูดมะพร้าวแล้วมาดูฝั่งของสนิมบ้างนะครับ <laughs> อันนี้คือของใครของหนูเหรอ อันนี้เหมือนเด็กเพิ่งฝึกทำขนมไทยนะครับ ก็จะขูดแบบอย่างนี้นะครับตอนนี้สนิมก็ยังไม่วางฝากะลาเลยนะครับ
จะกินทั้งลูก
โอ้โหห่วงมาก ชอบผลไม้มากเลยนะหนิมอะ
อยู่นี่ไหม นี่อันนี้กินไม่ได้ลูก อันนี้ก็กินยั่วหมาอีก นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี
และทั้งหมดนี้ก็คือการใช้ชีวิตหนึ่งวันในสวนกับหมานะครับ
มันเหมือนชีวิตประจำวันของเราเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> วุ่นวายแต่มันสนุก
อยากจะมีที่ปล่อยให้หมาวิ่งเหมือนกันเนาะ
ใช่
การเห็นหมาวิ่งสปรินได้เต็มที่เนี่ยก็คงจะเป็นความสุขที่สุดสำหรับคนเลี้ยงหมาทุกๆคนอยู่แล้วเนาะ อย่างวันนี้นะครับเราก็เห็นสนิมวิ่งแบบไม่คิดชีวิตนะครับผม ไปดูพวกคลิปเกาหลีคลิปจีนนี่เขาแบบออกไปเก็บผลไม้ เงียบๆแบบตั้งกล้องนิ่งๆ อยากให้มันเป็น feel แบบนั้นบ้างไง เราไม่ได้คิดเลยเว้ยว่าจะมีตกน้ำลุยโคลนทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่าอยากจะอยู่กับสวนไหมส้มก็ยังอยากอยู่ใช่ไหม
ยากเหมือนกัน
ยังชอบเหมือนกันเหรอ ลูกไอ้แวว แล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ Heals Sensitive Stomach and Skin ที่ทำให้เรากับหมาเนี่ยได้มาใช้ชีวิตในสวนหนึ่งวันนะครับผมได้ออกมาตามหาผักผลไม้ที่มีพรีไบโอติกนะครับและสำหรับวันนี้รายการมหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ